เออสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Minecraft นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวการสร้างบ้านเอาชีวิตรอดในคืนแรกกัน Single Player ไปเลยกับอันนี้ผมจะลบทิ้งไปนะครับ มันเป็นอันเก่าแล้วแต่ผมทำแป๊กก็ต้องทำต้องทำคลิปใหม่นะครับ Create the new world เริ่มกันเลย Building Shelter Terrain Terrain นะฮะ ฉันนั้นมีอารมณ์อยากจะเจอหน้าเธอ ตึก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 ตอนนี้เราต้องมาตัดต้นไม้กันก่อน เยอะกว่านี้ไม่มีอีกแล้วอ่ะฮะอ่ะฮะอ่ะฮะ ฮะ ฉันนั้นมีอารมณ์อยากจะเจอหน้าเธอ ฉันนั้นมีอารมณ์ ตัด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 อุ้ยเข้าตาเข้าตาอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเอาให้บักบักบัก ฉันนั้นมีอารมณ์อยากจะเจอหน้าเธอ เราจะมาครับขวานกัน อ่าขั้นแรกก็ต้อง crafting table นะ วางมาตรงนี้แหละ เราจะ craft torch เอ้ย torch stick ฮะ ไม่ใช่ torch นะ สับสนวุ่นวาย craft ดาบสำหรับการล่าเนื้อ อ่า ตอนนี้จะเจอเนื้อสิบสองนาฬิกานะ ครับที่ขุดสำหรับการเขาเรียกอะไร pickaxe wooden pickaxe นะ งูไก่เยอะไก่เยอะไก่เยอะ เก็บเก็บเก็บ ตัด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 โอ้ยแหลกตัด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 เอาให้แหลกแหลกแหลก ฉันนั้นมีอารมณ์อยากจะเจอหน้าเธอ ตัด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 กันนะครับมาตัดมาตัดมาตัดกันตัดกัน เราจะเอาไปสร้างบ้านกัน ต้องตัดเยอะๆเยอะๆเยอะๆนะฮะไม้คือสิ่งสำคัญสุดสำหรับเกมนี้ เราจะต้องเอาไม้ไปเยอะที่สุดเท่าที่ทำได้เนี่ย จับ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  ตัดตัดตัดเยอะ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  เยดโดโกปิโก้เข้าหัว ไม่หมดเด็กเยอะจริงๆ ไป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  ไปไปไปยาวไปเสียงคำรามพานาคู่ใจคือนอนข้างนั่งเข้ามาใส่ร้อนสานั้นก็สบายใจแต่ขี่คนเดียวไม่งั้นจะอยากได้สกอยมาข้างกันมามาคนสวยน้ำตั้งอายรับรองปลอดภัยไม่พาไปตายสกอยเกิดฉันตกหลุมรักเธอเลยรักความบอกสักทีกินเออเพียงไงมีแรงรถติดเธอฉันไปฟันละเมอพอแค่ได้แค่นี้แหละ เอ่อตัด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 
โลดูดิโลดูดิ
อะไรอะไรอะไรดูอะไรกัน
น้ำซึม
ไหนน้ำอะไรซึมแหม
น้ำซึม
เอกจะบอกว่าถ่ายคลิปอยู่นะครับ ตัดตัดตัด
นั่นของยายดู
ตอนนี้คุยสกายกับเพื่อนอยู่นะครับอาจจะมีเสียงขึ้นแทรกเล็กๆน้อยๆไม่มีอะไรมากนะฮะ
เสียงน่ารัก
น่ารักกับผีเลยฮะ ตัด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  ตัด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 เยอะๆเลยนะครับเราจะไม้ไปนะครับสร้างบ้านกันนะครับย้ำหลายรอบแล้วนะฮะ
กูเล่นด้วย
เล่นห่านเลยล่ะ หนึ่งสามจุดสองมันแหลกรู้ไหม
โอเค
อืมตัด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  คอมผมมันจากนะครับถ้าเกิดอัปเดตเป็น หนึ่งจุดสามจุดหนึ่ง ขึ้นเนี่ย เวลาเล่นออนไลน์ฮะ คอมแม่งกระหลัวกินเลยฮะ เล่นแม่งเน็ตหนึ่งขีดทันที ต้องไปโหลดทำไมชีเวอร์ชันใหม่ไม่ใช้นะเพื่อความปลอดภัยทรัพย์สิน ถ้าโหลดทำไมชีใหม่นะฮะเน็ตท่านจะแรงขึ้นไปในสิบวินะฮะ ผมก็เป็นฮะไปโหลดทำไมชีใหม่มาทีเดียวเน็ตปื๊ดปื๊ดปื๊ด คนในเซิร์ฟมองไม่ทันนะครับแม่งแหลกเกินใช้คิว teleport ได้ ไปไปอุ้ยขวานแตก เอ้โอ้ได้เยอะอยู่ เราจะมาสร้างบ้านกัน สร้างบ้านสร้างบ้านสร้างตรงนี้เลยฮะแถวนี้นะนะครับ เราก็มาสร้าง เออในที่สุดเราก็ได้บ้านที่เว้าแหว่ง มาหนึ่งหลังนะฮะ พลาดพลาดกูพลาดละ ใหม่ใหม่ได้เสมอมันแค่เกมนะฮะ อย่าคิดมากอย่าไปคิดมากอย่าไปคิดมาก ตัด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 เดี๋ยวต่อไปจะไปขุดแร่กันนะฮะ นี่ดีกว่า ตอนนี้ต้องไปหาไม้มา แต่ปัญหาคือฝั่งต้องมี creeper คุงอยู่ เราต้องไปหาไม้ตรงนี้ดีกว่านะเอาไม้ไปเผาอ่ะ เมื่อกี้เห็นผมหรือเปล่าฮะเรามีไข่ไม่ใช่เหรอฮะ ช่างมันนะแก เดี๋ยวส่งขึ้นแสกอะขึ้นแสกได้น้อยอย่าสนมันอะ เราจะเอาไม้เผาทำโคนนะครับ โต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 ยัดเข้มันก็สว่าง
รองเท้าก็ไม่เคยขัดแล้วเดี๋ยวต้องไปแวะเอารองเท้าอย่างนั้นอย่าลืมนะจ่ายค่ารองเท้าไปหกสิบบาท
อันนี้เราได้บ้านที่แสนสุขมาหนึ่งหลังแล้วนะครับ
เนี่ยแกรู้มั้ยร้านของแก
อ่า แล้วสุดคืนแรกก็ผ่านไปได้ด้วยดี ก็ขอต้องขอจบ part นี้ไปก่อนแล้วนะครับ อ่าสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสวัสดี